ในเมืองแห่งความเสรีแห่งนี้ ทุกคำพูดทุกการกระทำอาจกำลังถูกเฝ้ามอง
ผมเชื่อมาตลอดว่า กล้องวงจรปิดถ่ายความจริงเสมอ แต่ว่านึกไม่ถึงว่าจะมีคนใช้กล้องวงจรปิดมาใส่ร้ายผม
ตาฟ้าแม้จะถ่ายข้อเท็จจริงได้ แต่สิ่งนั้นมันคือความจริงหรือเปล่า
ที่แท้ก็พวกกลับกรอก
ไว้ผมหาความจริงได้ ผมจะกลับมา
คนเลว ฉันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กในหัวเหมือนกับ เครื่องอัดวิดีโอสามารถซูมเข้าแล้วก็กรอกลับได้
ความสามารถแบบคุณหายากนะ คุณสามารถช่วยคดีได้
เขาทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้ เพราะเขาฉันเลยต้องเสียครอบครัวเลยต้องมาเป็นโจร
เรื่องอดีตเราแก้ไขไม่ได้
ที่ฉันอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นอกจากดวงดีแล้วยังดวงแข็งด้วย
ท้องฟ้ามืดครึ้ม สุดท้ายแล้วใครจะอยู่รอด
ฉันเดินมาถึงตรงนี้ไม่เคยคิดมาก่อน และไม่มีโอกาสย้อนกลับ นายหนีไม่รอดแล้ว สวรรค์มองนายอยู่
พี่เป็นตำรวจผมเป็นโจรที่อยู่ที่ที่สูงกว่าผม ตอนนี้ผมให้พี่ลิ้มลอง รสชาติของความไม่แฟร์บ้าง
是被迫當傀儡，誰是弱？